สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการปรุงกับปุณณ์กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลากันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็หยิบเนื้อไก่มาแทนนะคะ พอทำครบหมดแล้ว เราก็มาหมักกันนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลา พริกไทยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้ว หมักไว้ 10 นาทีนะครับ พอครบ 10 นาทีแล้ว เราก็นำแป้งมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เปิดไฟกลางนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้ว เรานำไก่ใส่กันนะครับ พอไก่เริ่มเหลืองเรามาพลิกด้านกันนะครับ ว้าว ไก่สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักขึ้นกันเลยนะคะ ขึ้นกันนะคะ นำทิชชู่มาซับน้ำมันกันนะคะ ว้าว เสร็จแล้วครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเรา เดี๋ยวก็มาลองชิมกันนะครับ รสชาติอร่อยมากเลยครับ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ขอ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย